อะไรเอ่ย ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะ จริงๆต้องได้เวลากินข้าวตอนนี้แล้วนะคะ เพื่อเราจะได้กินข้าวเย็นไม่เลทไปนะคะ อยู่ดีๆตื่นมารู้สึกว่าอยากกินไก่ย่าง Chester Grill เคยไหมเวลาอยากกินอะไร ไม่ได้แบบอยากกินไก่ย่างอยากกินไก่ทอดแต่คือแบบในหัวคือมันเป็นต้อง Chester Grill เลย คือเมื่อก่อนนะนะชอบกินมากเมื่อก่อนคือหลายปีมากแล้วนะ แล้วเหมือนเขา rebranding หรืออะไรสักอย่าง ไม่ได้กินเขานานมากเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าดูพวกคลิปกินของเกาหลีใน YouTube เยอะมาก เขาก็จะชอบกินเป็นพวกไก่ย่างอะซอสแดงๆอะซอสของเกาหลีอะนึกออกไหมก็คืออยากกินมาก เดี๋ยวเราจะสั่งไก่ย่าง Chester Grill นะคะ เดี๋ยวให้พี่ที่บ้านเนี่ยทำแบบผัดผักจานนึง ร่างกายต้องการผักนะคะ ตอนนี้ Chester Grill ไปไกลแล้วนะ มีไก่ต๊อกด้วยอะต๊อกบกกี่เกาหลีอย่างนี้ด้วยเหรอ เซตอันยองมินิเขาทำคล้ายๆบอนชอนเลยอะ เนี่ยสิ่งที่อยากกินก็คือเนี่ยไก่ย่างของเขานะคะ เป็น original นะ สั่งแต่ไก่ย่างดีกว่าไก่ย่างห้าชิ้นไปเลย มันมีไก่รสเผ็ดหนึ่งชิ้น แต่ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าไม่เคยกินเลยนะคะ มันเหมือนเพิ่งมีมาใหม่ปะรสเผ็ดเนี่ย แต่เราอยากกินไก่ย่าง original เอ๊ะหรือว่าเราจะกินเป็นเซตเลยดีกว่า แล้วก็สั่งไก่เผ็ดหนึ่งชิ้น เอาเป็นเซตดีกว่า เลือกนานมาก เลือกไปเลือกมานะคะ กินเป็นเซตไก่เผ็ดเชสเตอร์ มีเฟรนช์ฟรายมีน้ำไก่ย่างเผ็ดเพิ่มหนึ่งชิ้นนะคะ ที่ที่ใกล้ที่สุดก็คือซีคอนศรีนครินทร์ค่าส่งเจ็ดสิบบาท พี่เข่งมีกับข้าวอะไรบ้างจ๊ะ
กะเพราอกไก่แล้วก็ไข่ดาว
ยังมีคะน้าอยู่ใช่ไหมพี่เข่ง เมื่อวานคือกี่ต้นน่ะที่พี่เข่งทำให้
ต้นเล็กๆสี่โต้
อ๋อ ก็ที่หนูนาสั่งมาอีกตั้ง สามสี่ วันกว่าจะมาส่งอ่ะ งั้นไม่เป็นไรไม่เอาน้ำแกงเพราะว่าหนูนาสั่งข้าวมา มันมีผักอะไรอีกอะพี่เข่ง
มีบรอกโคลีมีคะน้ามีผักกาดขาว
เอาคะน้าผัดคะน้าเปล่าๆ
ข้าวคะ น้า
ก็ใส่ซีอิ๊วใส่อะไรเหมือนเมื่อวานนะนะ ห้ามออกนะคะ ห้ามออกนะคะ ห้ามนะ ห้าม ใครจะกินบ้างคะ ให้พี่เขาทำคะน้านะคะ แล้วก็มาดูกันว่าเฟรนช์ฟรายแน่เลย กินไม่หมดหรอกนี่อ่ะ เมื่อวานไม่ไอเราได้ใจเลยอ่ะ นี่ไก่เผ็ด เห็นได้เลยว่ามันมีความมีพริกๆอ่ะ ที่สั่งเพิ่มอีกชิ้นหนึ่ง ในเซตนี้ใหญ่กว่าเยอะเลยอ่ะ อันนี้ที่สั่งมาสี่สิบกว่าบาทนะเนี่ย แสดงว่าสั่งเป็นสองเซตคุ้มกว่า ก็กินในนี้แล้วกันเนาะ จะได้ไม่ต้องเปลืองจาน นี่ให้พี่เขาทำพริกน้ำปลา แล้วก็อยากกินกระเทียมสดนะคะ ถ้ามันอยู่ในนี้มันอาจจะเค็มไป เพราะว่าหนูนะชอบกินกระเทียมสด พอเขามีมาให้แค่อย่างละซองอ่ะ เขามีซอสเทริยากิมาให้ด้วย นาเป็นคนชอบกินซอสผสมอะ เดี๋ยวเราจะกินสลัดตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ จะได้เอาน้ำจิ้มไก่ใส่ตรงนี้ ยืนทำไมอะ พี่ที่บ้านก็ยังคงแรปมาให้นะคะ มีช้อนกลางมาด้วยอะ ชอบกินผักเหรอ อ่ะให้เลยทั้งก้าน เอาไหม ไม่เอาไหม เอาไหม กินผักไหมไม่ ไม่เอา มีเชอแตมรักสุขภาพอยู่คนเดียว กินไก่ไปแค่หนึ่งชิ้นนะคะ อิ่ม อันนี้เดี๋ยวเก็บเอาไว้ตอนเย็นนะคะ อิ่มเพราะว่ากินเฟรนช์ฟรายเนี่ยแหละ นี่ก็กินไม่หมด ก็ wrap ไว้อย่างนี้ เดี๋ยวให้พี่เขาอุ่นให้อย่างนี้เลยพริกน้ำปลา ก็ต้องเก็บเอาไว้นะคะ คือจริงๆอ่ะหนูนะชอบกินกระเทียมสด แต่อันนี้มันเป็นกระเทียมไทยไง มันก็เลยมีความแบบ เผ็ดร้อนมากนะคะ ถ้าเป็นกระเทียมจีนมันจะอันใหญ่ๆหน่อย ไม่เผ็ดเท่านี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เผ็ดมาก เดี๋ยวจะใส่ลงไปในพริกน้ำปลาเนี่ยก็เป็นถ้วยของนาไปเลย ของกาลเกตสามลูกเพิ่งกินไปลูกเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้อีกร้านหนึ่งนะคะ ฝอยทองเหลือครึ่งหนึ่งแล้วก็เมื่อวานกัดไปคำหนึ่งนะนี่เดี๋ยวกินให้หมดดีกว่า อืมอร่อยเลยอะยี่ห้อเช็คมีนะคะ ที่เมื่อวานกินเป็นนมสดสตรอเบอรี่ไปนะคะ วันนี้จะมาลองส้มยูสุนะคะ ต้องกินยาก่อนแหละ วิตามินซีไบโอซีแล้วก็เออยาแก้ไอนะคะ ส้มยูสุมันแปลกๆอะ มันไม่ค่อยเข้ากันอะคือตัวเนื้อส้มอะมันก็อร่อยของมันแหละ แต่มันไม่ควรที่จะอยู่กับนมสด พออยู่กับนมสดแล้วมันไม่ค่อยเข้ากันอะสิ่งที่เข้ากับอันนี้คือสตรอเบอรี่ แต่เดี๋ยวต้องลองซื้อกีวีมาชิมว่าอร่อยไหม คือก่อนหน้านี้อะอากาศมันไม่ร้อนขนาดนี้นะ แบบตอนกลางวันอะตอนกลางวันมันแบบไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์อะแต่นี่คือแบบถ้าไม่ไหวอาจจะต้องเปิดแอร์แล้วอะร้อนมากเลยอะนี่ขนาดเปิดหน้าต่างอะเนี่ย คือแม่คิดถึงหมามาก เพราะว่าหมาอยู่กับหนูนา หนูนาสั่งจากแมคโครแล้วเมื่อคืน ก็สั่งพวกของผักอะไรอย่างเงี้ย แม่อยากเจอโมเอ นี่ตัวโปรดของโมเอ นี่ยืนคุยกันอย่างนี้ บอกป๊าป๊าว่าอยากจะเอาบันไดอะปีนไปเดินบนดาดฟ้าจริงมันปีนได้นะเนี่ยกระโดดลงตรงนี้แล้วก็เดิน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 หลังคาข้ามไปเนาะ จริงมันได้นะเนี่ย หลังคามันจะเป็นไรปะไม่น่านะมันน่าจะแข็งแรง อาฉี่ ตอนนี้ที่บ้านนะคะกำลังถกกันเรื่องการซื้อของสดเข้าบ้านนามีน้องชายสามคนใช่ไหมคนนึงติดก็คือกักตัวอยู่ อีกคนนึงไม่ติดอยู่ในห้องของเขานะคะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนคือแทบไม่ออกเลย ส่วนน้องอีกคนนึงอ่ะเขาก็เสียสละห้องนอนของเขาอะให้ป๊าป๊านอนเพราะว่าแม่ต้องนอนห้องหนึ่งคือป๊าป๊าก็นอนกับแม่ใช่ไหมพอแม่ต้องกักตัวป๊าป๊าก็ต้องมานอนห้องน้องชายแล้วน้องชายก็คือไปนอนคอนโดทีนี้น้องชายก็มีหน้าที่ซื้อของเข้าบ้านเป็นหน้าที่คนเดียวเลย ซื้อผักนู่นนี่นั่นเนี่ยน้องจะไปแมคโครแม่ไม่ให้ไปหนูนาก็เลยบอกว่าเอ้ยเมื่อคืนหนูนากดสั่งของในแมคโครไปแล้วหนูนาสั่งโดยที่ไม่ได้ถามทุกคนว่าจะเอาอะไรสรุปตอนเช้าแม่บ้านก็มาบอกว่าเอออยากได้ของของที่วัดออกซิเจนนะอ่ะหายใจไม่ออกเหรอนิ้วเข้า หายใจไม่ออกเหรอ
ใจไม่ค่อยเข้าเต็มอ่ะ
เก้าเก้า
หรือแพนิคไปเองวะ
panic ไปเอง ก็นี่ไงเก้าเก้านี่ไงหัวใจเต้นเก้าหกเพราะว่าตื่นเต้นไง
ไม่ขอหยุด
กินข้าวไหมใครจะกินข้าวบ้างมาตังมา ใครจะกินข้าวบ้างคะ อันนี้ของแองจี้ อันนี้ของเชอแตม จี้อย่าไปแย่งเขาสิของแองจี้อยู่นี่ อันนี้ของโมเอะ จี้อยู่ของแองจี้อยู่นี่ค่ะ ใจไหมอย่าไปแย่งเขา หมูพี่เข่งเขาทำกับข้าวอะไรบ้างอะ
ข้าวต้มหมูค่ะ
เพราะว่าพี่มีไก่กับผัดผักไง
มีน้ำแกงเลือดหมูค่ะคุณพี่ให้ทำคุณพี่บอกว่าอาทิตย์หนึ่งกินสองสามวันลงปอดอะเลือดหมูกับผักอะไรไม่รู้ค่ะ
ต้มเลือดหมูไก่ที่อยู่ในกล่องอะเอาผัดคะน้าพี่อะเทลงไปในจานข้าวแล้วก็เอาไก่ใส่ลงไปในจานข้าวแล้วก็แยกน้ำแกงมาพริกน้ำปลาก็ถ้วยพี่เนาะโอเค
ค่ะ
อย่าออกนะคะห้ามนะ
ฮัลโหลค่ะ
พี่เข่งเขามาส่งอาหารแล้วนะหนูนาสั่งพวกนมให้น้องเบสสั่งขนมจ่าจ่าจ่าอยู่ข้างหน้าแล้วนะตอนเช้านะคะสั่ง
ค่ะ
Tops ออนไลน์มานะคะสั่งนมมาให้น้องสั่งขนมข้อดีก็คือเร็วมากแล้วก็ค่าส่งแค่สี่สิบบาทเองนะคะสั่งเยอะขนาดไหนก็ได้เมื่อเช้าสั่งไปเกือบ สองพัน นะพวกขนมพวกนมพวกอาหารแห้ง Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตมีหมดทุกสิ่งอย่างนะคะความดีคือเร็วแล้วก็ค่าส่งถูกสั่งเช้าได้เย็นเลยคือสามารถ book ได้เลยนะคะถ้าเกิดสล็อตเวลาตอนบ่ายไม่เต็มก็สามารถได้ตอนบ่ายเลยแต่พอดีว่าเต็มหมดเลยว่างก็ตอน ห้าหกโมงนะคะนะก็เลย book ไม่เป็นไรนะไม่ได้รีบอยู่แล้วสิ่งที่ไม่ดีก็คือเป็นหลายครั้งมาก Tops เนี่ยหนูนาจะชอบสั่งนมให้น้องนมที่บ้านหนูนากินก็คือ M Milk ที่มันเป็น lactose free อ่ะไม่มีแลคโตสนะคะเพราะว่าน้องหนูนาแพ้แลคโตสกันนมจืดไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์อะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยมีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตเซเว่นก็มีแต่กล่องเล็กบ้างแล้วก็ไม่ค่อยมีของบ้างส่วนใหญ่มีที่ Max Value แล้วเราก็ไม่ได้ไปไงก็ต้องสั่งจากใน Tops นะคะแล้วเวลาสั่งเนี่ยจ่ายบัตรเครดิตเขาจะชอบโทรมาว่าไม่มีของรายการนี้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 นะคะจะหักเงินก็โอนเข้าบัตรเครดิตซึ่งเอาจริงหนูนาก็ไม่เคยเช็คหรอกว่าเขาโอนมาจริงหรือเปล่านะคะแล้วเขาก็บอกว่าประมาณ เจ็ด ถึงสิบ วัน สมมติสั่ง ยี่สิบสามสิบ อย่างก็จะมี สอง รายการ สาม รายการแล้วแต่ แต่ก็ความสะดวกอ่ะมันสะดวกสะดวกเลยนะคะ จะมีหลายหมวดมากเวลาหนูนาดูคือเมื่อเช้าใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีแบบของเซลล์ซื้อ สอง ชิ้นจ่ายหนึ่งชิ้น ซื้อชิ้นที่ สอง ลด เก้า บาทแล้วนาซื้อหลายครั้งแล้วก็จะมีโค้ดส่วนลดหนูนาก็ลดไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอะไรแบบเนี้ยลองไปโหลดดูได้นะคะ Tops ออนไลน์ T O P S Tops หนูนาใช้ Android นะนะไม่รู้ใน Apple มีหรือเปล่านะคะ ลองดู อาหารมาตั้งนานแล้วนะคะ ยังอยากทำคลิปให้เสร็จนะคะ อันนี้คลิปเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอโหลด กินข้าวรอ วันนี้นะคะกินไก่ Chester Grill ที่เราสั่งมาตอนกลางวันนะคะ แล้วก็เหลือหนึ่งชิ้น อันนี้ก็ที่ให้พี่แม่บ้านเขาผัดกินไม่หมดก็เอามากินนะคะ แล้วก็นี่น้ำแกงนะคะ ไฮไลท์เลยคือน้องชายไป search ว่าคนเป็นโควิดอ่ะมีปัญหาเกี่ยวกับปอดอ่ะต้องกินเลือด แล้วก็ที่สำคัญคือต้องกินผักจิงจูฉ่าย มันเป็นผักที่มีประโยชน์มากนะคะ ไม่ค่อยมีรสชาติคล้ายๆตำลึง พอเคี้ยวใกล้หมดแล้วมันก็จะเป็นแบบกลิ่นขมนิดนึงแต่ว่าโอเค คือหนูนาเป็นคนไม่ชอบกินเผ็ดแต่นะชอบเคี้ยวพริกในพริกน้ำปลาแต่กินพริกสดๆก็ไม่ไหวนะ ห้ามออกนะคะ ห้ามนะ ห้ามออกนะคะ ไหม กินขนมไหม ขนมไหมคะ ตอนเย็นนะคะท็อปส์มาส่งหนูนาสั่งขนมมาเยอะมาก คิดว่าน้องชายกับแม่อาจจะอยากกินขนม ความจริงก็คือตัวเองก็อยากกินเหมือนกันนะ ก็มีซื้ออาหารของน้องหมามาให้นะคะ เป็น snack เป็น stick แบบนี้นะคะ ให้เขากิน ขนมนะชอบยี่ห้อนี้มากเลยแล้วมันเซลล์อยู่นะคะ เราก็เลยคืออยากจะแบบกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยสองทุ่มครึ่งแล้วแต่แบบอยากกินอ่ะ มันอยากกินอ่ะ เอาให้พ้นกักตัวตรงนี้ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าเกิดออกไปได้จะไปวิ่งบนลู่ตื่นมาวิ่งบนลู่นะคะ กล้ามเนื้อที่เคยแบบสร้างมาคือหายไปหมดแล้วนะคะ จริงๆก่อนหน้านี้ไปวิ่งตลอดเลยนะ ที่สวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเจอโควิดปุ๊บไม่ได้ไปวิ่งยาวเป็นเดือนๆแล้วนะคะ คิดถึงการวิ่งมากแต่ตอนนี้ ขอกินขนมก่อน ใครอยากจะกินบ้างนี่ตัวแรกนั่งลงทุกคน นั่งลงดีๆ หายที่ก่อนเลยค่ะ อ่ะโมเอโมเอนั่งลงดีๆโมเอนั่งลง ขอมือยังไง ขอมือยังไงทำไมโมเอน่ารักจังเลยอ้วน ไหนมานั่งดินั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อน ขอมือ เก่งมากค่ะ อ่ะเจอแตมนั่งลงนั่งลงดีๆเจอแตมนั่งลงดีๆอย่าเอาแต่ใจสิคะนั่งลงดีๆขอมือหน่อยอ่า เฮ้ยทำไมหมดเร็วจัง หมดแล้วเหรอ ใครจะกินอีกบ้าง ใครจะกินอีกบ้าง ใครจะกินอีก ตัวนี้ตัวแสบที่สุดเลยนะ ฮะ
ถ้าเราไล่เรียงไปแล้วทุกพื้นที่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยถือว่าเกือบเป็นจุดเสี่ยงหมดเลย ล่าสุดครับกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะครับเผยผลตรวจรหัสพันธุกรรมเชื้อโควิดจากแคมป์ก่อสร้าง แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย
เมื่อวานหนูนะนั่งดูแอปพลิเคชันแมคโครนะคะ สั่งของแมคโครไป ดูไปดูมานอนตีสอง จริงๆควรจะพักผ่อนเยอะๆนะ แต่นะก็ตื่นแบบสิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ย ก็ถือว่าพักผ่อนเพียงพออยู่ ตอนนี้ก็น่าจะต้องนอนเร็วแล้ว นี่สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องมาคิดว่าพรุ่งนี้จะกินอะไรดีนะ วันนี้ที่สั่งท็อปส์ออนไลน์ไปนะก็สั่งมะม่วงแล้วก็ฝรั่งแล้วก็กีวีนะคะ สั่งฝรั่งมาเวลาพี่เขายกอาหารให้แม่กับน้องนะคะ ก็จะให้พี่เขาใส่ฝรั่งอะสัก สามสี่ ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยให้แม่กับน้องกินด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีวิตามินซีเนาะสั่งขนมมาเยอะมากเลยนะคะสองอย่างนี้ก็สั่งมาเหมือนกันให้พี่แม่บ้านเขารวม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 แล้วก็ถ่ายรูปนะก็ส่งให้น้องว่าแบบอยากกินอะไรไหมน้องก็เอาบ๊วยบ๊วยคืนชีพให้ถ่ายรูปอย่างนี้ว่ามีซื้ออะไรมาบ้างนะคะคือหนูนาก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่านาซื้ออะไรบ้างพออย่างนี้ปุ๊บหนูนาก็วงๆให้แม่บ้านดูว่าเอ้ยหนูนาอยากกินอันนี้เอาขึ้นมาให้หน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งรูปนี้ให้น้องน้องก็คือเอาอันนี้บ๊วยคืนชีพซื้อมาสองห่อก็เลยโทรให้ป๊าป๊าเอาบ๊วยหนึ่งห่อเนี่ยไปเคาะห้องน้องแล้วก็อีกห่อนึงก็ให้แม่นะคะ <laughs> คิดไว้แล้วว่ากักตัวเสร็จแล้วจะซื้ออันนู้นอันนี้อันนั้นเอามาทำกินที่บ้านอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าก็คงจะต้องอยู่ที่บ้านอีกนานนะคะรู้สึกกลัวไม่ค่อยกล้าออกไปใช้ชีวิตข้างนอกวันนี้คุยกับเพื่อนคนนึงเพื่อนก็ถามว่าถามจริงมีสงสัยไหมว่าติดมาจากไหนคือหนูนาก็ยังตอบไม่ได้ว่าหนูนาติดมาจากไหนเพราะว่าหนูนาไปแค่ที่ออฟฟิศแล้วก็ไป Max Value สองที่ซึ่งออฟฟิศหนูนาไม่มีใครติดเพราะฉะนั้นการที่นาไปนาจะไปติดได้ยังไงนึกออกไหมถ้านาให้เหตุผลว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเขาป้องกันเราก็ป้องกันเด็กที่ออฟฟิศป้องกันหมดเลยแล้วตัวนาก็ป้องกันหมดเลยมันก็เป็นเหตุผลที่ก็ไม่แน่นะแต่เด็กที่ออฟฟิศนะไม่ติดเลยสักคนนึงจนนาออกมาแล้วนี่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ติดนะคะเพราะฉะนั้นนาก็ไม่ได้ติดมาจากตรงนั้นนะส่วน Max Value เนี่ยคิดไม่ออกจริงๆว่าจังหวะไหนที่หนูนาพลาดนะคิดว่าหนูนาระมัดระวังตัวเองดีมากไม่มีรู้สึกว่าแบบ <sighs> ไม่น่าเลยไม่มีเลยนะยังสงสัยอยู่จนถึงตอนนี้นาก็ได้แต่บอกเพื่อนๆรอบตัวว่าพยายามออกให้น้อยที่สุดแล้วกันก็เป็นสิ่งที่สามารถระวังได้ดีที่สุดนะคะโอเคเดี๋ยววันนี้หนูนาไปนอนก่อนนะคะอยากนอนเร็วๆบ้างแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ